Level up กระทะมันโดดไปไหนตอนลงอะไหนไหนไหนไปดู level up อีกทีดิ
This I know. Don't worry.
อยู่ level up พี่ Pantheon อีกที
All.
The way, Atreus.
I will make the gods remember this day!
ฮ่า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  พี่เขาไปลงที่ไหนวะ ผมไม่รู้อะ ประหยอดปะนี่นี่นี่คือทวีปอะไร พวกคุณก็ทำให้คนจะไปนอนมันสงสัยได้จังเลยทำไมต้องทำให้คนอยากไปนอนมันสงสัยได้ขนาดนี้ เดี๋ยวเปิด เดี๋ยวเปิดก็ได้ เดี๋ยวเปิดก็ได้ ก็ได้ อยากรู้ก็ได้ อ่า ชูริมา ชูริมา ชูริมาครับ เพราะว่าตรงนี้ ตรงนี้คือพีโทเวอร์ใช่ไหมตรงนี้คือพีโทเวอร์ แล้ว Pantheon พุ่งแถวๆนี้ ถ้าผมจะใช้สายตาของผม ถ้าผมจะใช้สายตาของผมในการวิเคราะห์ เนี่ย มันมันพุ่งมาราวๆตรงนี้ครับผม ตรงนี้ ตรงนี้ครับผมนี่ เนริมา เนริมา ใช่ไหมวะ หรือมันหรือมันพุ่งมาตรง ตรงนี้ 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 มองจากตรงนี้ลงมา มองจากตรงนี้ลงมาประมาณอ่าประมาณสองสองเทือกเขา ตึกตึกประมาณตรงนี้ ตรงนี้อะเมืองนี้แหละ เมืองนี้แหละกูว่าเมืองเนี้ย เมืองเนี้ย เนริมา เนริมัส แล้วแล้วเมืองนี้มีอะไร ไม่มีเทือกเขาเลื่อนไปซ้ายบนอ่ะ หรือหรือว่าหรือว่ามันพุ่งทาพุ่งพุ่งลงทากรวะฮะ หรือหรือว่าหรือว่ามันพุ่งลงทากร ไม่ทาทากรทากรอยู่ซ้ายนู่น กูทำอะไรอยู่เนี่ย ฮะ ไอ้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 นี่อยู่ในอยู่ในหน้าที่กูปะเนี่ย ที่ที่ที่กูกำลังทำอยู่ตอนเนี้ยอยู่อยู่อยู่ในหน้าที่ของกูหรือเปล่า ไม่รู้ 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 แต่เนริมาเซสคืออะไร เนริมาเซสคืออะไร อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวกู Google แป๊บนึง Google แป๊บนึง เน ริมาเซสเนริมาเซสคืออะไร เนริมาเซสครับผม
จริงจังกว่าวิเคราะห์การ์ดห้าพันห้าร้อยห้าสิบห้า
จริงจังกว่าวิเคราะห์การ์ด เนริมาเซสคือเมืองในชูริมานะครับ เป็นเมืองเก่าแก่ของชนเผ่าฟาราชนะครับอ่ะฮะ แล้วก็ in a long time due to Spiritual Death เอทอกโจมตีเมืองเนเลมิศาสนะครับ หลังจากชูริมาล่มสลายเอทอกเข้ามาโจมตีเมืองนี้ และนี่ก็คือเหตุผลที่ว่าทำไม Pantheon ถึงกระโดดมาที่เนเลมิศาสนะครับ กูเรียกชื่อเมืองเหมือนกันไหมเนี่ย พูดไปกี่ครั้งเนี่ย เนเลมิศาสเนเลมาศาสเนลิมา เนลิมาศาสเนลิมาเซียด เนริมาเซตนะครับ นี่นี่นี่ Pantheon Pantheon กับเพื่อนๆชาวแก๊งของเขาสู้กับเซราดในเนริมาเซต โอ้โห นี่ไง เชื่อกูเป็น lore กูนี่มัน lore walker lore walker Ozzy โอ้โห นี่ครับจากหนึ่ง cinematic หนึ่ง map หนึ่งหน้าวิกิ สู่การสรุปเนื้อเรื่อง โอ้โห นี่มันสุดยอดจริงๆ วารัสวารัสก็โจมตีเมืองนี้นะครับ วารัสก็โจมตีเมืองนี้ ราสก็อยู่ก็โจมตีเมืองนี้ โอเค นี่คือเหตุผลที่พี่ที่พี่ Pantheon เขากระโดดไปตรงนั้นนะครับ ใช่ใช่ใช่โอเค นอนนอนได้แล้วเนาะนอนได้แล้วครับ